สวัสดีครับ
จำเป็น
วันนี้วันที่29 มีนานะครับ65อันนี้เรามาส่งทองล้นวันนี้ก็เลยแวะมาดู ทุเรียนในสวนคุณสมพรเจ๊สาวนะครับ ก็ใช้835
ทองเต็มถุง
นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ90ลูก นะครับ เราไว้90ลูกทรงสวยนะครับ
อย่าลืมนะครับงวดนี้835
นะครับ นี่ก็ใบดีด้วยครับใบสวยใบใหญ่ใบเงานะครับนี่ใบใหม่ นะครับ แล้วก็ลูกก็อยู่เยอะนะครับ ลูกไม่มีหลุดไม่มีร่วงเลยนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ นี่ครับทรง
โปรโมทปุ๋ยแพงอีก
นี่ครับ835ทรงสวยครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่29 มีนา65นะครับ อันนี้ก็ทุเรียนสวนคุณสมพรเหมือนกัน ต้นนี้ก็ประมาณ80ลูก นี่ครับเป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ เป็นพวงๆเลยนะครับ นู่นดูพวงนั้น8ลูก ดำเป็นก้อนเลย นี่พวงนี้8ลูก ยังไม่สลัดเลยนะครับ แต่ปีนี้ทุเรียนไม่ค่อยมีกิ่งต่ำนะครับมีแก่สูงๆใบสวย อันนี้นกหยิบนะครับนกหยิบ อันนี้รุ่นแรกนกหยิบ รุ่นแรก นะครับ
ไอ้ที่มันไม่เต็ม ที่ไม่เต็มเบียบวนๆเพราะอะไรเนี่ย
มันก็คือตอนเราทำแร่ธาตุมันไม่พร้อมไง พอเราใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ เลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งดอกอะไรเงี้ยแล้วเราไปอดน้ำมันด้วยอะไรด้วยไง มันก็เลยไม่ค่อยจะกลม แล้วเราก็ต้องมารีบปั้นมัน